One Piece จากมังงะยอดฮิต สู่นักพังอนิเมะ live action อย่าง Netflix Adaptation แล้วครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหรือเปล่าที่ Netflix จะพังงานมังงะดีๆไปอีกเรื่อง สวัสดีครับ BesttoET ครับผม วันนี้เราอยู่กับ One Piece Live Action หรือ One Piece Version คนแสดงนะครับ หนึ่งในมังงะและอนิเมะที่มีคนรู้จักมากที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก ที่มาอยู่ในมือนักพังเกมอนิเมะมังงะอย่าง Netflix Adaptation เรื่องราวจะเป็นยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับคำเตือนเนื้อหาถัดจากนี้อาจจะมีการสปอยบางส่วน ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากโดนสปอยก็ขอให้ปิดคลิปไปก่อนได้เลยนะครับ ส่วนใครที่พร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ในส่วนของเรื่องย่อเนี่ยขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะคิดว่าทุกคนก็น่าจะพอรู้จักกันบ้างอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้จักก็จะคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าลูฟี่เนี่ยมันมีความฝันสูงสุดคือการเป็นราชาโจรสลัด เลยได้ออกทะเลแล้วค่อยๆชักชวนคนที่รู้สึกถูกชะตาด้วยเป็นพรรคพวก ซึ่งซีซั่นนี้ของ Live Action ก็จะเป็นการเล่าจุดเริ่มต้นการผจญภัยของเขาและกลุ่มหมวกฟางก่อนจะเข้าแกรนด์ไลน์ครับผม มาในส่วนของงานภาพและเสียงจัดว่าดีเยี่ยม มุมกล้องค่อนข้างจะเน้นภาพกว้างให้เห็นฉาก เกือบจะตลอดแม้ว่าจะเป็น close up อาจจะเพราะอยากให้เราเห็นฉากและบรรยากาศของสถานที่ต่างๆนะครับ ส่วน CGI ก็สวยงามมาก ออกมาดีมากๆ เหมาะสมกับความเป็น Live Action ตอนเจ้าทะเลออกมามันดูสวยงาม แล้วมันดูเข้ากับภาพต่างๆของเรื่องมากๆ อีกทั้งยังมีความกล้าเล่นในภาพที่ดูรุนแรง อย่างการใช้ภาพที่มีตัวขาดครึ่ง รอยเลือดต่างๆ ซึ่งผมว่ามันชัดเจนดี ไม่ต้องมาตัดเล่นมุมกล้องหลบๆ เห็นกันชัดๆไปเลย ฉากและบรรยากาศของแต่ละซีนก็ออกมาดีมากๆ และมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างให้เหมาะสมกับบริบทของสถานที่มากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่ามันดูไม่การ์ตูนมากจนเกินไป อย่างบาร์ร้านเหล้าของมากิโนะก็ทำเป็นบาร์ริมทะเลสไตล์ฮาวายที่ดูเหมาะสมกับบรรยากาศความเป็นจริงของร้านเหล้าทำนองนี้ดี หรือเป็นร้านอาหารเชฟที่ตกแต่งให้ดูหรูหราสไตล์หลุยหรืออาร์ตเดโคคล้ายๆกับไททานิก จากเดิมที่ร้านอาหารจะเป็นแค่ร้านธรรมดา มันช่วยส่งให้เราอินกับบรรยากาศได้มากยิ่งขึ้น หรือเรือแมรี่ที่ตอนปล่อยภาพออกมาแรกๆ เราก็ด่ากันเละเทะเลย แต่พอดูเอาเข้าจริงๆ เฮ้ยมันเนียนตานะ มันไม่รู้สึกประหลาดเลย มันเหมาะกับฉากของหนังได้อย่างลงตัว เพลงและเสียงประกอบต่างๆ ก็ใส่มาให้น้ำหนักกำลังดี แต่ไม่ได้ใส่มาแล้วมันมีความรู้สึกว่าว้าวเป็นพิเศษ ออกแนวไปทางมาตรฐานมากกว่า ส่วนที่สำคัญมากที่สุดน่าจะเป็นโฟเล่ที่ใส่มาแล้วมันเหมาะกับแอคชั่นต่างๆ ทำให้เรารู้สึกว่ามันดูไม่งองแงงเหมือนการ์ตูนมากจนเกินไป มันดูดีและมันกำลังดีพอสำหรับการเป็น live action ส่วนน่าเสียดายในงาน production คงจะเป็นฉากแอคชั่นที่ดูจืดไปหน่อย เพราะเอาเข้าจริง One Piece มันมีจุดเด่นที่แอคชั่นที่ดูนัวกันมันหยด แต่ในเรื่องค่อนข้างจะจืดไปนิดนึง แต่ไม่ได้ออกมาทางน่าเบื่อนะอย่าเข้าใจผิด มันยังดีอยู่ แค่รู้สึกว่ามันดีกว่านี้ได้อีก แต่ก็อย่างว่าความเป็น live action เลยอาจจะออกมาดูเป็นคนตีกันซะมากกว่าเป็นการ์ตูน แต่ใจเราอะรู้สึกว่าอยากให้ลองย้อนกลับไปดูหนังเตะต่อยง่ายๆ อย่างองค์บาก ที่การเตะต่อยมันดูดุดันมันดูมันมาก หวังว่าในซีซั่นถัดไป ขอให้เขาปรับตรงนี้ได้คงจะดีมากเหมือนกัน ในส่วนของ casting นักแสดงบอกตามตรงว่ามีทั้งที่ชอบและไม่ชอบ แต่รวมๆมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรมาก ส่วนที่ชอบที่สุดก็คงจะต้องเป็นโซโล ที่มันจะเท่ไปไหน ลูกรักสุดๆ จะทำอะไรก็หล่อเท่ไปหมด จะตอนสู้จะตอนบาดเจ็บ มุมไหนนี่มันก็พระเอกของเรื่องชัดๆ นี่มันจะลูกรักกันใน live action ไม่ได้นะอาจารย์ รองลงมาก็ต้องเป็นลูฟี่ เราว่านะ มันทำให้เราลืมภาพของลูฟี่ที่เราจำมาจากมังงะไปช่วงหนึ่งเหมือนกัน เรารู้สึกว่าเรากำลังดูลูฟี่อยู่จริงๆ ไม่มีจังหวะไหนที่เราดูแล้วรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ลูฟี่ที่เรารักจากมังงะเลย ถือว่าทำได้ดีมากแล้วน่าพอใจเป็นอย่างมากกับการแสดงของอินากินักแสดงที่รับบทลูฟี่ มาในส่วนของ cast ที่น่าผิดหวังกันบ้าง รู้สึกเสียดายเหล่าตัวประกอบทั้งหลายของเหล่าตัวเอก ไม่ว่าจะเป็นมากิโนะเจ้าของบาร์ริมทะเลที่ลูฟี่อาศัยอยู่ตอนเด็กๆ คุอินะเพื่อนวัยเด็กของโซโลที่ฝึกดาบมาด้วยกัน เราติดว่าสองตัวนี้ดู character น่าจะหน้าตาดีได้มากกว่านี้เท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ส่วนในกรณีของโนจิโกะเราไม่ได้ติดเลยว่าหน้าตาสวยเป็นผิวสีหรืออะไร แต่เราติดแค่ว่าการใช้สีผมที่เป็นสีฟ้าโทนสว่างแบบนี้ มันดูไม่เข้ากับความที่เขาเป็นคนผิวเข้ม เราเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาทำให้ผมมันเป็นสีน้ำเงินเข้มขึ้นมาสักนิดนึงอาจจะเหมาะกว่าก็ได้ หรือเบนเบคแมนที่ cast ดูไม่เข้ากับ character ที่ดูเป็นคนสุขุมดู smart ในฐานะรองกัปตันเรือ เลยกลับกลายเป็นว่าได้ชายร่างท้วมที่ดูเจ้าสำราญเข้ามาแทน เรารู้สึกว่า cast นี้ไม่โอเคมากๆ ส่วนของคายะแรกๆเราก็รู้สึกว่ามันดูไม่สวยนะ แต่พอตัดกลับมาฉากที่เขาได้เห็นใบประกาศของลูฟี่ เฮ้ย นี่มันสวยนี่หว่า แค่ตอนแรกอะอยู่ในสภาพของคนป่วยโทรมๆมันเลยออกมาดูไม่สวยเท่าไหร่ เราเลยปัดตกของกลุ่ม cast ที่น่าผิดหวังไป ที่เหลือรวมๆผมว่ามันดีมากนะ มีตรง cast หลายคนเลย ยอมรับว่าทีมงานเก่งมากที่สามารถหาคนที่ character คล้ายได้ขนาดนี้ part บทและเนื้อเรื่องเราว่าทำได้น่าประทับใจมากในการปรับบทต่างๆให้ลงตัวและ make sense ขึ้นเมื่อเป็นคนแสดง แถมยังสามารถคงเส้นของต้นฉบับไว้ได้อย่างดี อย่างการเล่าถึงเหตุการณ์ที่จู่ๆลูฟี่ไปอยู่ในถังลอยตรงเต่งกลางทะเล แล้วการมีบทบาทของกัมในการไล่ตามลูฟี่ที่ในอนิเมะไม่เคยมีส่วนนี้มาก่อน หรือการเล่าถึงช่วงที่โซโลเป็นนักล่าโจรสลัดนิดหน่อยก่อนจะเจอกับลูฟี่ อะไรพวกนี้มันช่วยเพิ่มมิติขององค์ต้นๆ จากเดิมที่ต้นฉบับจะไม่ค่อยได้มีอะไรมาก แล้วไปเฉลยเอาท้ายๆโน่นเลย มันทำให้ดูน่าติดตามมากขึ้นไปอีก หรือการปรับคาแรคเตอร์ของกราฟดูเป็นคนสุขุมและจริงจังในหน้าที่มากกว่าในเวอร์ชั่นการ์ตูน มันดูเหมาะสมกับการที่เขามีตำแหน่งเป็นพลโทของกองทัพเรือดี แม้ว่าส่วนตัวเราจะคาดหวังว่าจะเห็นกราฟที่ดูเฮี้ยวและดูแก่นแบบเวอร์ชั่นการ์ตูนอยู่บ้าง แต่มันก็ดูเหมาะสมกับบริบทแล้วจริงๆในฐานะที่เขาเป็นถึงพลโทของกองทัพเรือ และบทที่เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วผมชอบมากๆคือ EP ที่ 2 ที่นำเสนอถึงความน่ากลัวและความโหดของบากี้ทำให้เรารู้สึกว่าอีโจรกระจอกเนี่ยแม่งไม่ได้กากและไม่ได้ซื่อบื้อขนาดนั้น มันออกมาดีมากๆ บากี้ดูมีราศีโจรสลัดสุดๆ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์และประทับใจผมมากๆ แต่ในบทส่วนของแชงค์ที่มอบหมวกให้แล้วยิ่งสร้างเป้าหมายให้ลูฟี่ มันดูไม่ค่อย Impact เท่าไหร่ แอบรู้สึกไม่ค่อยอิน แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ดราม่าประทับใจเท่าไหร่ ดูเบาบางไปหน่อย เมื่อเทียบกับต้นฉบับ บอกตามตรงว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ผิดหวังที่สุดในเรื่อง แต่มันก็มีส่วนอื่นที่ดีมากๆมาทดแทนทำให้เรารู้สึกว่าพอรับได้ โดยรวมแล้ว One Piece Live Action เป็นภาพยนตร์ดัดแปลงที่ดีมากๆ และสามารถตอบรับกับความคาดหวังของแฟนๆ ได้ทุกมิติ ควรค่าแก่การดูมากๆ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่แฟน One Piece ก็สามารถสนุกไปกับซีรีส์ได้อย่างแน่นอนครับผม ซึ่งถ้าใครลังเลก็ลองเริ่มจากตอนที่ 1 ดูได้เลยครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับความเห็นของผม BesttoET ก็มีเท่านี้ครับ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผม BesttoET มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ